สวัสดีครับ ผมไอซ์ Service Engineer จาก HisenseVRF นะครับ วันนี้ผมจะมา training เกี่ยวกับ Alarm Code 23 นะครับ ก็คือเขาบอกว่า Alarm Code 22 23 24 25 นะครับ ให้ทำการเช็ค thermistor นะครับ โดยมัลติมิเตอร์ดูนะครับ ก็คือแกน Y เนี่ยเป็นค่าความต้านทานของ thermistor เนี่ย เขาบอกมาเป็นหน่วยกิโลโอห์มนะครับ แล้วส่วนแกน x เนี่ยมันจะเป็นอุณหภูมิภายนอกนะครับ ถ้าในขณะนั้นที่เราเช็คอุณหภูมิภายนอกเราประมาณ 25 องศานะครับค่าความต้านทานที่มันออกมานะครับ มันก็จะได้ประมาณ 200 กิโลโอห์มนั่นเองนะครับผม ส่วนใหญ่ที่เป็นปัญหาก็จะเป็นจากปัญหาจากสายขาดเนี่ยแหละครับ สามารถดูได้ตามตัวอย่างตามรูปที่ผมโชว์ตรงนี้ได้เลยนะครับ The most problem mouse bite the thermistor ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยหนูกัด thermistor ของเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้พบบ่อยมากนะพอกัดแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้ฮะมันจะขาด suggestion ก็คือให้คำแนะนำว่าให้เปลี่ยน thermistor ใหม่นะครับผม แล้วก็ติดตั้งไปที่หัวคอมเพรสเซอร์เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็ connect pin ที่บอร์ด PCB ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นเมนบอร์ดของคอยล์ร้อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ทันทีนะครับ สามารถแก้ไขนะครับปัญหาวิธีนี้นะครับ ได้ทั้ง Alarm Code 22 23 24 25 เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น 22 กับ 24 25 เนี่ย มันจะเป็นในเรื่องของ thermistor ส่วนอื่นนะครับ แต่ถ้าเป็น Alarm Code 23 วันนี้ที่ผมมาพูดเนี่ย จะพูดเกี่ยวกับเป็น thermistor ของคอมเพรสเซอร์เท่านั้นนะครับผม โอเคครับผมคำแนะนำสำหรับแก้ปัญหา Alarm Code 23 ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่านใดที่มีปัญหาและอยากสอบถามนะครับ สามารถส่งคำถามนะครับมาที่อีเมลผมได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ